กาแฟโกแมกซ์คอฟฟี่เพื่อสมรรถภาพทางเพศ อาหารเสริมเพื่อสุขภาพอึดทนนานของแท้100% GOMAX COFFEE ซองเดียวเห็นผล สรรพคุณช่วยให้เลือดลมเดินดี ลดโอกาสในการเกิดโรคเสื่อมชะลอการหลั่ง ให้ความรู้สึกที่ดีกว่า ออกกำลังได้นานขึ้น ตื่นตัวพร้อมต่อรอบ เพิ่มรอบในภารกิจรักของคุณ สกัดจากธรรมชาติออร์แกนิก 100% ไม่มีสารเคมี ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนไวอากร้า มีโรคประจำตัวทานได้ 80% ของผู้ใช้พึงพอใจ รสชาติเข้มข้น หอมกรุ่น กาแฟอาราบิก้า ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล อัดแน่นด้วยสมุนไพรสำหรับท่านชาย กระชายดำ ถั่งเช่า เกากี้ zinc amino acid L-arginine โครเมียมพิโคลิเนต ดื่มเพื่อชัยชนะของชายทุกคน ดื่มก่อนมีกิจกรรม 15-30 นาที หรือดื่มทุกวันเพื่อบำรุงร่างกาย ขนาดบรรจุ 1 กล่อง 10 ซอง ปริมาณสุทธิ 160 กรัม ในราคา 490 บาท